นี่ทำข้าวต้มหมูนะคะข้าวต้มกระดูกหมู อันนี้เป็นหมูชิ้นใหญ่เลย พิเศษ อันนี้เป็นของเราพิเศษน้อยหน่อยนะคะ ทำง่ายมากเลยเนาะก็ ต้มน้ำกับกระดูกหมู แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ คือพยายามไม่ได้ปรุงอะไรเยอะ เพราะว่าเราใช้หมูเยอะขนาดนี้เนี่ยมันหวานอยู่แล้วนะคะ ก็เราก็เติมซีอิ๊วขาวนิดนึง พี่หน่งใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วยสีมันจะไม่ได้เข้มมาก เพราะถ้าเราใส่ซีอิ๊วเยอะสีมันก็จะเข้มไม่สวย ก็ให้มันมีความเค็มพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย ถ้าคนชอบพริกไทยก็โรยพริกไทยนิดหน่อย ถ้าคนไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่เนาะ ที่เห็นต้นหอมเยอะมากขนาดนี้ เพราะว่า อยากทานผักอะ ผักมันก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่า ก็มีเขา request มาว่าอยากทานผักก็เลยใส่ให้เยอะๆหน่อย ประมาณนี้นะคะ ทำง่ายๆเนาะทำทานที่บ้าน สำหรับ คนที่ไม่อยากออกไปสั่งอาหารทานน่ะก็ซื้อกระดูกหมูมาแพ็คหนึ่งหมูบดก็ได้นะคะ หมูชิ้นก็ได้แล้วแต่เราชอบ แล้วก็ต้มอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำใสๆอย่างเงี้ยที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่คือสีซีอิ๊วนะคะ แต่ว่าทำน้ำใสๆมันก็น่าทานน่ะ แล้วก็ข้าวก็ จริงๆแล้วข้าวต้มเนี่ยถ้าจะให้อร่อยต้องเป็นข้าวเย็นนะคะ มันจะเป็นเม็ดอย่างนี้เห็นไหมข้าวมันไม่อืดไม่เละ นะคะ ถ้าเกิดเราเอาข้าวสุกๆเลยร้อนๆจากหม้อแล้วมาทำข้าวต้ม ข้าวมันจะเละแล้ว ไม่น่าทานนะคะ คนที่ทำข้าวต้มเป็นน่ะเขาจะใช้ข้าวเย็นนะคะ หรือว่ารอจนข้าวเย็นแล้วหุงแล้วรอให้ข้าวเย็นให้เหงื่อมันออกก่อนแล้วถึงจะมาทำข้าวต้ม บางคนเขาก็ใส่ข้าวลงไปแล้วเติมด้วยน้ำซุปก็ได้ เพราะเขาอยากให้ข้าวเป็นตัว ถ้าเราไปทานร้านอาหารจีนที่เขาทำข้าวต้มเก่งๆ ก็จะใช้ข้าวแบบนี้นะคะ เขาจะไม่หุงจนข้าวนิ่มเละแล้วก็เอามาต้มรวมกับซุปอย่างนี้ไม่น่าทานนะ มันจะอืดไปหมดเลย บางคนเขาก็แยกหม้อซุปหม้อหนึ่งหม้อข้าวหม้อหนึ่งรอข้าวเย็นแล้วถึงจะตักนะคะ แต่ซุปต้องร้อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้นะ บ๊ายบายค่ะ ทานข้าวกัน